แจก 1,000 บาทของขวัญปีใหม่กลุ่มเปราะบาง ได้ทุกคนไหมรีบฟังด่วนค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารของขวัญปีใหม่ 69 จากทางรัฐบาล ข้อมูลอัปเดตใหม่ล่าสุดประจำวันนี้นะคะ ข่าวดีต้อนรับปีใหม่นะคะ ล่าสุดกระทรวงพม.ประกาศเตรียมแจกของขวัญปีใหม่กลุ่มเปราะบางเพิ่มเบี้ย 1,000 ถ้วนหน้าทั่วประเทศค่ะ สำหรับกลุ่มเปราะบางที่จะได้เพิ่มเบี้ยเป็น 1,000 บาทถ้วนหน้ามอบเป็นของขวัญปีใหม่ 69 ในครั้งนี้นะคะ ก็คือกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการทั่วประเทศค่ะ โดยล่าสุดนะคะนายอัคราพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพม.นะคะ เขาได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่า ตอนนี้ทางกระทรวงพม.ได้เตรียมแจกของขวัญปีใหม่ให้กับกลุ่มเปราะบางที่เป็นผู้พิการนะคะ โดยจะเพิ่มเบี้ยให้เป็นคนละ 1,000 บาททั่วหน้าเท่ากันทุกคน เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนพิการทั่วประเทศค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ คนพิการจะได้รับเบี้ยความพิการไม่เท่ากัน บางคนจะได้ 800 บาท บางคนได้ 1,000 บาท ก็คือคนพิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีจะได้คนละ 1,000 บาท ส่วนคนพิการที่อายุมากกว่า 18 ปีจะได้คนละ 800 บาทนะคะ แต่จากนี้ไปนะคะ ท่านอัคราบอกว่าจะเพิ่มเบี้ยความพิการเป็น 1,000 บาทถ้วนหน้าเท่ากันทุกๆคน โดยไม่แบ่งตามช่วงอายุเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ ก็คือจากนี้ไปนะคะ ผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะคะ ก็จะได้เบี้ยคนพิการคนละ 1,000 บาทถ้วนหน้าเท่ากันทุกคนค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ทางพม.ยังจะมีการปรับเกณฑ์ประเมินความพิการใหม่ เพื่อให้คนพิการสามารถได้บัตรคนพิการเพิ่มขึ้น สามารถเข้าถึงสิทธิสวัสดิการความช่วยเหลือจากรัฐเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างเช่น คนตาบอดข้างเดียว ก็สามารถขึ้นทะเบียนได้บัตรคนพิการ และได้รับสิทธิสวัสดิการความช่วยเหลือจากทางภาครัฐค่ะ โดยได้มีการลงนามในร่างประกาศเกณฑ์ฉบับใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอเสนอประกาศในราชกิจจานุเบกษา เพื่อให้มีผลบังคับใช้ต่อไปค่ะ นี่นะคะ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลข่าวสารของขวัญปีใหม่สำหรับกลุ่มเปราะบางจากพม.ข้อมูลอัปเดตใหม่ล่าสุดจากท่านอัคราพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับพี่น้องคนพิการทั่วประเทศที่ทางช่องของเรานำมาแจ้งในวันนี้ค่ะ โดยการเตรียมเพิ่มเบี้ยความพิการเป็น 1,000 บาทถ้วนหน้าเท่ากันทุกคน และปรับเกณฑ์ประเมินความพิการใหม่ของพม.ในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการช่วยเหลือคนพิการให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และช่วยให้คนพิการสามารถเข้าถึงสิทธิสวัสดิการจากรัฐได้อย่างทั่วถึงด้วยค่ะ เอาละค่ะ ฟังข่าวนี้จบแล้วใครมีความคิดเห็นยังไง หรืออยากจะให้รัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือเรื่องอะไรเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ